ไปแล้วของ
อันนี้คือชุดยกกระชับหน้า V shape มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบ
ของเราเนี่ย
บาทตัวนี้เราให้คุณฟรีนะคะ
ค่ะ
จะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างกรามเผาผลาญในเรื่องของไขมันที่ยังสะสมอยู่บนใบหน้าทำให้หน้าคุณมันเป็น V shape ขึ้นได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ วันนี้ค่ะสวาลิน V shape นะคะ เราขายให้คุณขวดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมของแถมชุดยกกระชับหน้า V shape มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม สาม หนึ่ง สี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะกับรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีค่ะ รายการที่พร้อมจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรงนะคะ ก็ต้อนรับคุณผู้ชมวันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ สดๆ จาก Miracle Channel Studio ค่ะ กับม้วนและอาจารย์พรพจน์ลีลาประเสริฐหรือว่าพจน์สัตเลขค่ะ
ครับก็สองวันที่ผ่านมาก็หลายคนคงจะประสบปัญหา
อืม
ในเรื่องของการเดินทางค่อนข้างจะเยอะนะครับฝนตกหนักมากจริงๆฉะนั้นช่วงนี้ก็คอยติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ค่ะ
นะใครที่เดินทางถ้าไม่ได้มียวดยานพาหนะก็อาจจะต้องพกร่มนะครับแล้วก็วางแผนในการเดินทางล่วงหน้าโดยเฉพาะคนที่มีภารกิจที่สำคัญการจราจรสองวันนี้ติดขัด แล้วก็แสดงความห่วงใยเห็นใจ คนที่เขาเรียกว่าอะไรจอดรถทิ้งไว้เห็นในภาพข่าว นะครับน้ำเข้ารถผมเองก็เกือบนะครับติดอยู่บริเวณขอบประตูเลยนะก็ช่วงนี้ในการเลือกสถานที่จอดรถนะก็ต้องดูให้ดีๆครับ
นะฉะนั้นจะไปไหนก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้นอกจากดูแลตัวเองแล้วเนี่ยเรื่องของรถราเป็นเรื่องสำคัญนะบางท่านไม่รู้หรอกว่าช่วงกลางค่ำคืนเนี่ยฝนจะตกหนักหรือว่าน้ำจะท่วมขังเมื่อไรแค่ไหนฉะนั้น
ครับ ครับ
ก่อนจะสตาร์ทเนี่ยดูในส่วนของเครื่องยนต์ให้ดีด้วยนะคะจะได้ขับรถขับราไปไหนเนี่ยจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเสียกลางทางนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของสุขภาพนะเราอยากจะให้คุณผู้ชมดูแลตัวเองจริงๆเพราะว่าตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็หลายๆคนนะบางคนบอกว่าเป็นทั้งไข้หวัดไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ก็มีนะหรือแม้กระทั่งโรคที่บางครั้งเราคาดไม่คิดคาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นณสมัยนี้นะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยใกล้จะเข้าสู่สงกรานต์แล้วนะก็ไม่รู้ว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยในในเรื่องของภัยแล้งจะเป็นยังไงหรือว่าเรื่องของน้ำจะเป็นยังไงฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะคะกับเทศกาลที่จะมาถึงนะต้องบอกทุกๆปีก็จะมีอยู่สองด้านคือส่วนหนึ่งก็จะแล้งเหลือเกินอีกส่วนหนึ่งก็จะน้ำเยอะเหลือเกินนะคะฉะนั้นปีนี้ก็ต้องมาดูกันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะกลับมาเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องของการป้องกันการดูแลไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนั่นเอง
ครับ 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 จ้ะ ครับ
นะแล้วก็วันนี้นะคะตามคำสัญญาด้วยนะคะที่เดี๋ยวบอกว่าเราได้ได้นำภาพนะคะบรรยากาศกับการบริจาคเลือดนะคะแล้วก็รวมไปถึงการตรวจดวงชะตาซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะมีหลายๆท่านค่ะทั้ง
จ้ะ
มีคนใหม่ๆก็มีคนเก่าๆที่บริจาคกันเป็นประจำอยู่แล้วก็มีนะคะมาเจอเจอกันมาพูดคุยกันแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่ว่าทุกคนหลังจากที่บริจาคเลือดเนี่ยเขาจะมีสีหน้าที่เหมือนกันคือสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นเอง
ครับ ครับก็ไม่ให้เสียเวลานะครับก็เชิญรับชม วี อาร์ บรรยากาศในงานวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาได้เลยครับ นะครับก็บางคนถ้ามาถึงก่อนก็บริจาคก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามที่แฟนรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีรวมถึงทีมงานทุกคนนะครับได้มารวมตัวกัน เพื่อบริจาคโลหิตนะครับต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ต้องถือว่าทางสภากาชาดไทยก็ประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนโลหิตเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยหลายท่านก็เดินทางไกลนะครับมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มีบางท่านแม้กระทั่งจะอยู่ที่กรุงเทพเองก็ชักชวนสมัครพรรคพวกนะครับเข้ามาร่วมสร้างกุศลร่วมกัน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับและณขณะนี้เนี่ย ก็เกือบจะ สิบเอ็ดโมงแล้วครับหลายท่านก็ทยอยบริจาคโลหิตใกล้จะแล้วเสร็จแต่บางท่านก็ติดต่อเข้ามานะครับว่ายังเดินทางมาถึงเพราะปัญหาในเรื่องของการจราจร หลังจากแล้วเสร็จกิจกรรมในช่วงภาคเช้านะครับเดี๋ยวจะ move แล้วก็จะย้ายกันไปตรวจดวงชะตาครับที่จัตุรัสจามจุรีซึ่งครั้งนี้เราได้รับความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ในส่วนของสถานที่ให้ทำการตรวจดวงชะตาให้กับแฟนรายการทุกท่านเพื่อเป็นการตอบแทนจิตที่เป็นกุศลนะครับซึ่งกิจกรรมในช่วงเวลานี้ก็จะเริ่มกันในช่วงภาคบ่าย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ผมเองมีความตั้งใจที่จะสื่อเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับให้ทุกท่านเนี่ยเห็นความสำคัญในเรื่องของการบริจาคโลหิต ถึงว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะไม่ได้มีคนเข้าร่วมเป็นหลักร้อยหลักพันก็ตามแต่อยากจะส่งสารไปบอกกล่าวให้กับคนทั้งประเทศถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสมาบริจาคร่วมกับเราในวันนี้ ท่านเองก็สามารถนะครับที่จะไปบริจาคได้ตามโรงพยาบาล แต่ละจังหวัดที่ท่าน พักพิงอาศัยอยู่นะครับเพราะช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ขาดแคลนจริงๆในเรื่องของโลหิตนะครับซึ่งมันมีผลอย่างมากในเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับที่สะดวกสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถที่จะไปบริจาคได้ตามโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับแม้กระทั่งในส่วนของสาขาของทางสภากาชาดไทยครับ
ที่เข้ามาถึงนะครับก็จะต้องทำตามขั้นตอนนะครับก็คือในเรื่องของการกรอกข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยบริจาคมาแล้วนะครับหรือว่าคนที่เพิ่งบริจาคเป็นครั้งแรก อย่างท่านที่เห็นนี้นะครับก็เป็นแฟนรายการที่เพิ่งบริจาคโลหิตเป็นครั้งแรก นะก็มีทางเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งน้องทีมงานเราขอให้คำแนะนำนะครับว่าจะต้องกรอกข้อมูลอย่างไรและหลังจากกรอกแล้วเสร็จจะต้องเดินตามขั้นตอนแบบไหน อันนี้คือในส่วนของการวัดความดันนะหลังจากที่ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเดินทางมาบางทีก็อาจจะมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลีย ความดันถ้าสูงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ยังให้เรานั่งพักก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยก่อนจะบริจาคครับ
ใครที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้บริจาคเลือดเลยนี่คือขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนแรกเลยก่อนที่จะเข้าไปบริจาคเลือดคือต้องตรวจเช็คในเรื่องของสุขภาพตัวเองก่อนก็จะมี คุณหมอให้คำแนะนำนะคะว่า ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมที่จะบริจาคเลือดหรือไม่ถ้าถ้าถ้าพร้อมมันคือติดสติ๊กเกอร์แบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะก็คือจะดูฮะว่าเลือดเราลอยหรือเปล่าพักผ่อนมาเพียงพอไหมแล้วก็จะมีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนในเรื่องของการรับประทานอาหาร นะครับก็หลังจากที่ติดบาร์โค้ดแล้วก็เดินขึ้นไปสู่ชั้นที่สองนะครับ เพื่อที่จะรอในเรื่องของการบริจาคโลหิตครับ อย่างที่เรียนฮะวันนั้นหลายท่านก็มาจากจังหวัดนะไกลนะหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่กรุงเทพก็พยายามชักชวนพรรคพวกนะครับที่ไม่ได้ติดภารกิจอะไรมาบริจาคร่วมกันที่เห็นอยู่นี่คือกลุ่มแฟนรายการของเราทั้งนั้นนะครับ แต่จากการพูดคุยสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลพวกเราก็ว่า ในเรื่องของสภาวะการขาดแคลนในช่วงเวลานี้ส่วนหนึ่งจากทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานที่ได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ตอนนี้นะก็มีข่าวดีๆนะครับก็คือหมายถึงว่าในเรื่องของปริมาณโลหิตเนี่ยก็เริ่มที่จะมีสำรองมากขึ้นนะครับแต่ก็อย่าได้ชะล่าใจนะก็ยังเชิญชวนต่อเนื่องนะครับสำหรับคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพราะใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับคาบเกี่ยวมีนาเมษาเนี่ย เรามีจำเป็นจะต้องสำรองโลหิตเป็นจำนวนมากครับ
ฉะนั้นแม้ว่าตอนนี้นะใครที่อาจจะพลาดในช่วงของกิจกรรมของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีไปเนี่ยถ้ามีเวลาก็ยังสามารถที่จะไปบริจาคเลือด
ครับ
ได้ที่สภากาชาดไทยนะคะบอกว่าในช่วงของเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรือปีใหม่เป็นช่วงของเทศกาลที่สูญเสียนะหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ยเยอะมากเลือดเนี่ยบางทีแทบจะไม่พอเลย
ครับ จ้ะ นี่ก็เป็นทนายความหนุ่มนะครับนอกจากบริจาคเลือดและยังบริจาคเกล็ดเลือดด้วยนะในวันนั้นนะครับซึ่งการบริจาคส่วนนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลามากหน่อยนะครับ แต่สามารถบริจาคได้ทุกเดือนนะแต่ถ้าเป็นโลหิตเนี่ยสามเดือนครั้ง การถ่ายทำตั้งใจที่จะเห็นภาพบรรยากาศนะครับโดยโดยโดยรวมนะก็อยากจะให้คนที่ยังไม่เคยบริจาคเลยรู้สึกว่ากังวลหรือว่ากลัวเนี่ยโอ้ไม่ต้องเลยนะครับค่อนข้างจะ สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ อันนี้คือหลังจากเสร็จในภาคเช้านะก็มีการ รวมตัวกันนะครับเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะร่วมกับทางผู้บริหารของทางศูนย์บริการโลหิต แห่งชาติสภากาชาดไทยครับ
จากนั้นก็จะมีหลาย ๆ ท่านรอบนี้นี่ก็หน้าตาใหม่ ๆ ก็มี
ใช่ครับ
คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างก็มีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางมาที่ จามจุรีสแควร์
จ้ะ
นะคะบริเวณ SE-ED Book เพื่อที่จะมีการตรวจดวงชะตากัน
ครับก็สถานที่ก็ตั้งอยู่ใกล้กันนะฮะสามารถที่จะเดินเท้ามาได้ อันนี้เวลาในการเริ่มตรวจดวงชะตาก็เริ่มกันตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนบ่ายเล็กน้อย นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อในส่วนของสถานที่สำหรับทาง ซี เอ็ด ก็มีการจัดเตรียมนะในเรื่องของ ที่นั่งพักผ่อนระหว่างรอการตรวจดวงชะตาบางคนก็อาจจะใช้เวลาว่าง นะครับไปช้อปปิ้งซื้อหาข้าวของที่จำเป็น นี่ก็บริจาคกับเรามาประจำนะคุณสมภพนะครับนี่ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้ว หลายท่านก็ อาจจะมีการได้พูดคุยหรือว่าได้รับการตรวจดวงชะตาผ่านช่องทางต่างๆของทางรายการในช่วงที่ผ่านมาหลายๆปีแต่วันนี้ก็จะใช้สิทธิ์ในการตรวจดวงชะตาให้กับบุตรหลานก็มีครับหลายท่าน นี่ก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือตรวจดวงนะครับให้กับน้องซึ่งเป็นบุตรสาวซึ่งกำลังประสบปัญหาในเรื่องของของงานซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครับ
ตรวจดวงชะตาการสดๆแบบนี้นี่คือต้องบอกว่าเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะก็เป็นการตอบแทนสำหรับหลายๆท่านนะที่มาร่วมกันบริจาคเลือดนี่เองนะคะอย่างน้อยก็ได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันด้วยนะใครที่พลาดไปประมาณอีกสามเดือนคงจะได้มีโอกาสได้มาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ของรายการเปิดดวงสิบสองราศีนะคะ
ก็นี่คือเป็นการทางรายการนะครับได้มอบของที่ระลึกนะ ให้กับทางร้าน ซี เอ็ด นะครับที่จัตุรัสจามจุรีครับ ก็ต้องบอกว่าน้องทีมงานของเขาก็น่ารักมากนะครับดูแล take care พวกเราเป็นอย่างดี ตัวเล็กนั้นมาเป็นเพื่อนนะฮะคุณพ่อคุณแม่บริจาคไม่ได้นะครับ อายุยังไม่ถึง
ตัวตัวเองก็รู้สึกร่างกายก็จะสดชื่นขึ้นนะฮะ แล้วก็เราก็ได้ทำบุญไปด้วย เราก็ได้ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่างจากทำบุญวัดยังไงต่างจากบุญทำบุญที่วัดคือเราก็ เป็นการบูรณะวัดเป็นการช่วยเหลือพระสงฆ์ไปอย่างนั้นส่วนใหญ่นะฮะแต่ตอนนี้เราเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราเป็นการช่วยต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์
ครั้งแรกค่ะ
ค่ะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ ก่อนจะมาบริจาคเลือด
เมื่อคืนก็ทานน้ำก่อนนอนค่ะ ทานน้ำเยอะ แล้วเมื่อเช้าตื่นมาก็ทานน้ำแล้วก็ ทานข้าวที่ ไม่มีไขมันนะคะ พี่ว่าก็แตกต่างนะคะ ก็คือว่ามันเป็น บุญบุญคนละประเภทกันนะคะ ก็บริจาค เลือดก็คือว่าเหมือนกับ ก็เราบริจาคร่างกายช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ แต่ว่าทำบุญที่วัดเนี่ย เราก็เหมือนกับเพื่อพระพุทธศาสนาให้ศาสนาได้เจริญอยู่กับเราคู่เราไปตลอดอะค่ะ
คือเกล็ดเลือดคือค่อนข้างที่จะต้องคนบริจาคจะต้องร่างกายสมบูรณ์นะเพราะว่าเขาจะต้องเอาเลือดเราไปตรวจประมาณหลอดหนึ่งนะเพื่อทดสอบว่าเลือดเราสมบูรณ์พร้อมที่จะ ให้กับบริจาคให้กับ ประชาชนทั่วไปหรือเปล่านะคือเช่น มีไขมันไหมเลือด หนืดไหมหรือว่าเลือดจางไหมมันจะค่อนข้างสมบูรณ์กว่าการการเจาะเลือดด้วยทางนิ้วนะฮะทีนี้ เมื่อสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ถึงจะอนุญาตให้ให้บริจาคเกล็ดเลือดผมว่าการให้ให้ชีวิตคนอย่างเงี้ยนะจะมันจะรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยการให้โอกาสคนทุกอย่างมันก็ดีอย่างการบริจาคเลือดเนี่ยในเมื่อเรายังแข็งแรงยังมีโอกาสให้เขาได้เราเราให้ไปมันก็ อย่างน้อยเราก็อิ่มใจมันเป็นสุขใจ
รู้สึกว่าร่างกายเรามันดีขึ้นค่ะเหมือนเราเป็นอะไรเงี้ยแป๊บเดียวมันก็หายเหมือนได้ถ่ายเทเลือดนะคะทำงานในรูปบริษัทเปิดตัวอยู่ในบ้านก็ก็โอเค ถ้าจะทำงานสีเทาอาจารย์ก็ไม่แนะนำให้ทำเพราะมันไม่ดีแล้วก็มีปัญหาเรื่องสายตาอาจารย์ก็พูดตรงๆทุกอย่าง
ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือจากการติดตามรายการเปิดดวงสิบสองราศีอ่ะแล้วก็ชอบอาจารย์พจน์ด้วยก็เลยมาบริจาควันนี้ก็ดีอะค่ะตอนบริจาคเสร็จก็แบบว่า ตั้งจิตไว้เลยว่าเออที่เราบริจาคไปขอให้ใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ยมีประโยชน์กับคนทั่วไปเราจะได้แบบรู้สึกดีมากๆขึ้น ก็มีอะค่ะโดยเฉพาะแบบช่วงต่างๆที่เกิดขึ้นภายในปีนี้เพราะว่าได้ อยากรู้ก็เลยมาสอบถามกับอาจารย์โดยตรงอาจารย์ให้ข้อมูลที่ดีมากเลยอะ
คือทางสภากาชาดก็ไปให้คนที่หลายๆอย่างไม่ว่าจะไปทางไหนอะค่ะก็ดีเยอะกว่า
ค่ะแล้วเห็นวันนี้มาดูดวงกับอาจารย์พรพจน์ด้วยรู้จักอาจารย์มานานหรือยัง
ค่ะ ก็ดูหลายๆอย่างท่านก็ตอบแบบตรงให้เราแก้ไขอันไหนที่ไม่ดีสิ่งที่เราจะได้ไปทำแล้วมันจะได้บรรเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราดูก็ไม่สบายใจให้เราคลายเศร้าใจไปได้ค่ะก็คือจะไปแก้ไขอะค่ะไปทำที่ว่าเอออาจารย์บอกให้ไปทำไปถวายพระอะไรเราก็จะไปทำเผื่อมันจะดีขึ้นแล้วก็ให้ใจเย็นเกี่ยวกับผู้ครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วเราเออตรงนะที่จะแนะนำเราอยากรู้ว่าเออตรงนี้เราจะไปทำอะไรเราจะไปได้จะไปได้แก้ไขตรงไหนให้มันดีขึ้นช่วงนี้จะเจออะไรอย่างเงี้ยพี่ดูทุกวันเลยค่ะ เก้าแปดโมงครึ่งแล้วพี่ก็ดูเรื่องเกี่ยวกับ การใส่ชุดสีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูอืม
อ๋อเคยเห็นว่าช่วงนี้คือเขาติดป้ายประกาศว่าเออทางสภากาชาดต้องการเลือดด่วนก็เลยมาบริจาคกับคุณอาคุณอาเขาบริจาคประจำอยู่แล้วอะค่ะก็เลยมาบริจาคกับคุณอาก็ดีใจนะคะที่ได้บริจาคเลือดเหมือนการทำบุญด้วยอะค่ะก็เลยแบบว่าเออก็รู้สึกดีอะค่ะเหมือนแบบทำบุญก็เหมือนทำบุญที่อื่นนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นการต่อชีวิตคนอื่นนะคะกำลังใจหรือว่าข้อคติเตือนใจอะไรเราเวลาเรามีปัญหาอะไรนิดหน่อยก็มีที่พึ่งนิดหน่อยอะค่ะ
จากรายการนะคะเปิดดวงสิบสองราศีช่วงเช้าที่ดูกันทุกทุกวันนะคะ คราวที่แล้วจะมาบริจาคร่วมกับอาจารย์แล้วแต่ว่าบริจาคไปก่อนหน้าที่อาจารย์เขาจะจัดกิจกรรมคราวนี้ก็เลยรอ ให้มาวันนี้ค่ะ รู้สึกดีอะค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะมาเนี้ยเคยส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่รายการแล้วก็สอบถามอาจารย์เกี่ยวกับอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเราอาจารย์ท่านก็แนะนำ อย่างพี่เนี่ยอาจารย์บอกว่าดาวศุกร์สวยให้ลองไปเรียนเกี่ยวกับศิลปะความงามอะไรพวกนี้ค่ะอย่างเช่น เสริมสวยพี่ก็ลองไปตัดสินใจลองไปเรียนดูเพราะพี่จบสายทางด้านสัตวศาสตร์ที่คือมันคนละทางกับความสวยความงามเลยใจก็คือคิดว่าจะทำได้เหรอแต่ก็ลองดูเหมือนเราแบบลองทำดูอะกับสิ่งที่อาจารย์เขาบอกมาปรากฏว่าพอพี่ไปเรียนเนี่ย มันแบบง่ายมากมันกลายเป็นแบบทุกอย่างฉลุยมากจนกลายเป็นอาจารย์เขาก็ชมว่าเออเราทำได้ทำได้ดีเกินกว่าที่เราคิดใช่ดีขึ้นค่ะวันนี้ก็เลยมาถามอาจารย์ว่าจะเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยจะเปิดได้ช่วงไหนอะไรยังไงอาจารย์ก็แนะนำไปค่ะก็คือตอนนี้เรียนจะจบคอร์สและเริ่มกิจการแล้วตามที่อาจารย์แนะนำค่ะ ก็รู้สึกอิ่มบุญนะคะเพราะว่าปกติเราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วเราก็รู้สึกวันนี้ดีใจด้วยที่ได้มาพบกับอาจารย์แล้วก็ได้ปรึกษาในสิ่งที่เราสงสัยแล้วอาจารย์เขาก็แก้ไขปัญหาต่างๆให้เราได้หมดก็จะนำไปใช้เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะบุญบริจาคเลือดเท่าที่เข้าใจในด้านพระพุทธศาสนานะคะการที่เราบริจาคส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเป็นเป็นทานให้ไปเนี่ยเป็นการบริจาค ที่สูงสุดหรือการเป็นการทำบุญที่สูงสุดนะคะเหมือนเราเสียสละส่วนต่างๆของร่างกายให้กับบุคคลอื่นที่เขามีชีวิตต่อไปรู้สึกว่าเป็นบุญที่ใหญ่อะค่ะ
นะบางครั้งเราอาจจะกลัวครั้งแรก เท่านั้นเองแต่ถ้าเราผ่านความกลัวตรงนั้นไปได้ เราก็จะจะ เริ่มมีครั้งที่สองครั้งที่สามได้ไปอีกและเราจะรู้สึกว่าเราจะภูมิใจเราได้ช่วยเหลือคน
เตรียมเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่าพี่เป็นรายการมิราเคิลมาหลายปีแล้วค่ะโดยเฉพาะกับอาจารย์พรพจน์ติดตามมานานแล้วค่ะอาจารย์ อาจารย์เป็นคนรุ่นใหม่แล้วอาจารย์พี่อาจารย์ทายแม่นแล้วอาจารย์ทันสมัยนะคะ
เอาว่าประโยชน์เนี่ยแน่นอนเลยอย่างที่อาจารย์พรพจน์ก็เคยกล่าวไว้บ่อยๆในรายการว่าเรื่องของสุขภาพ เปรียบเสมือนเราเนี่ยเหมือนรถเราเป็นรถเนี่ยถ้าเราไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยเนี่ยมันจะตกตะกอนอะไรมากมายทำให้รถเนี่ยมันอาจจะทำให้รถมีปัญหาร่างกายคนเราก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการหมุนเวียนเลือดเนี่ยไม่มีการถ่ายเทเลือดออกไปบ้างอะไรเนี่ย มันก็จะมีการตกตะกอนนะฮะมันก็จะทำให้โอกาสไขมันอุดตันอะไรอย่างนี้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเราไปจากเลือดบ่อยๆเนี่ยไขมันมันจะไม่มีหรอกครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีการหมุนเวียนเลือดตลอดมันมีการสร้างเม็ดเลือดตลอดสร้างเกล็ดเลือดตลอดฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันมีระบบร่างกายให้มันมีการสร้างเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรตกตะกอนมันก็จะกัดจัดของ เสียหรือของไม่ดีในร่างกายทิ้งไปหมดเลยครับดังนั้นก็จึงแนะนำว่าถ้าเกิดคนที่รู้สึกว่าไม่ได้มีความกลัวเข็มหรืออะไรเงี้ย ผมบอกได้เลยว่ามีประโยชน์แน่นอน อิ่มใจนะฮะมีความสุขที่ได้ได้ได้ทำบุญได้ทำการกุศลให้กับ ให้กับประเทศชาติหรือสาธารณกุศลพวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็อย่างที่ผมบอกเรื่องสุขภาพ ได้แน่ๆผมการันตีเลยอันนี้นะฮะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาบริจาคเลือดนะคะเหมือนมาช่วยคนที่เหมือนมาต่อชีวิตให้เขาอะค่ะ เขาต้องการเลือดมากที่โรงพยาบาล มาช่วยๆกันคนละนิดคนละหน่อยก็ได้เยอะๆ ขอบคุณอาจารย์พรพจน์ที่มาชี้ทางมาแนะนำมาดูดวงให้ฟรี ว่าเราจะควรใช้ชีวิตแบบไหน แนะนำในในเราให้เราทำยังไงให้มันดีชีวิตจะได้ดีขึ้น
กิจกรรมดีๆของรายการนะคะดีมากเลยอะค่ะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเรื่องกิจกรรมบริจาคเลือดเนี่ยก็คือมันมีประโยชน์กับคนทั่วไป ไม่มีประโยชน์ในวันนี้แต่ว่าเลือดของเราเนี่ยก็เอาไปบริจาคกับคนทั่วไปได้ตลอดนะคะอีกสามเดือนข้างหน้าก็คิดว่าจะมาอีกนะคะถึงแม้ว่าคนมาเยอะมากเลยค่ะแต่ก็รอว่าจะได้เจออาจารย์อาจารย์ให้ข้อมูลที่แบบว่าเป็นประโยชน์กับตัวเรามากเลยอะค่ะเอาไปปรับปฏิบัติใช้ได้
จะบอกว่าบริจาคร้อยทีก็กลัวร้อยทีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแค่นิดเดียวเจ็บนิดเดียวแต่ว่าเราได้ต่อหายใจคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะเวลาทำแล้วก็รู้สึกสบายใจเจ็บนิดเดียวไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็อยากให้คนมาบริจาค
เอาละค่ะนี่คือทั้งภาพบรรยากาศนะคะกิจกรรมในวันนั้นแล้วก็รวมไปถึงความรู้สึกของผู้ที่ได้มีได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือดหรือว่าการตรวจสอบดวงชะตาเองก็ตามฉะนั้นคุณผู้ชมได้เห็นแล้วบางท่านก็เป็นแฟนรายการที่ติดตามกันมานานแต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมการหรือว่าการบริจาคเลือดบางท่านเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ จ้ะแล้วมีแบบแฟนกลุ่มเจ็ดโมงมาเลยนะมวย
อ๋อ
นะครับก็ก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านรวมถึงทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำให้ครั้งนี้เนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบพระคุณมากนะครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่ารอบนี้ใครพลาดไปเดี๋ยวติดตามแล้วกันนะประมาณอีกสามเดือนเราจะได้มีโอกาสได้เจอเจอกันอีกก็จะนำข่าวมาฝากถึงคุณผู้ชมกันแบบนี้นะคะส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามนะเรื่องราวของดวงชะตาก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ได้นะคะพิมพ์ พี ดี เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลวันวันที่เดือนพศรวมไปถึงเวลาเกิดแล้วก็คำถามส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก ส่วนใครอยากพูดคุยกันก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะคะสองหมายเลขค่ะ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ